พร้อมไหมทุกคน
อ่ะ
พร้อมไหมเอ่ย ไปจ้า ครับ
เปิดตัว
เออ
ไปนะ
อ่ะกับพรีเซนเตอร์ล่าสุดครับ
อ่ะไปจ๋าเปิดตัวเออที่
อะไรนะขอโทษ
พ
เปิดตัวพรี
ครับ
รีเซนเตอร์
เซนเตอร์ไมบาซินซิง
เตอร์วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ดีใจวันนี้ดีใจมากครับแฟนๆมาหากันเยอะมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจด้วยที่ MyBasin ให้โอกาสผมได้มาเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของผลิตภัณฑ์ในไลน์ MyBasin Zinc Plus ครับ
เออมีกี่รสชาตินะสองรสชาติใช่ปะเออเออ
มีสองรสชาติครับก็มีองุ่นมะนาวแล้วก็มี blackcurrant
รู้สึกยังไงกับการ
ลองทานแล้วชอบ ลองทานแล้วชอบรสไหนมากกว่ากันคะ
ผมว่าถ้าคนชอบหอมๆน่าจะชอบ blackcurrant แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบรสชาติที่มันมีความติดเปรี้ยวหน่อยอะไรเงี้ยผมว่าองุ่นและมะนาวอร่อย
รู้สึกยังไงกับได้เป็นพรีเซนเตอร์ของคนแรกของเขาเขาอยู่มาแบบ3
ครับ
ทศวรรษนะ
คือถ้าเอาจริงๆผมเห็นโฆษณา MyBasin Zinc ในโรงหนังบ่อยมากตอนเด็กๆที่เป็นโฆษณาแบบว่า
อ่าอ่า
ที่มีเด็กเล่นบาส
อ่าอ่า
<laughs> แล้วเราแบบ
นานมากแล้วนานมากแล้ว
เรา
โอ้โห
นาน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 มากครับแล้วก็แต่พอมันเป็นของเราจริงๆเราก็รู้สึกว่ามันก็เหมือนเขาก็ปรับให้มันเข้ากับคนรุ่นใหม่ขึ้นแล้วเราก็อยากจะเป็นตัวแทนในการแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ให้กับคนรุ่นใหม่
นานมากแล้ว อ่า
อืมแปลว่าจริงๆเรารู้จักแบรนด์ของเขามาแบบยาวนาน
รู้จักนานมากครับผมรู้สึกว่าตั้งแต่จำความได้เราก็เห็น MyBasin มาตลอดเลย
แล้วพอมาได้เป็นจริงๆก็วันแรกที่เขาบอกเฮ้ยเขาเลือกเรานะ
โอ้ดีใจดีใจครับยิ่งพอบอกว่าเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกด้วยเราก็รู้สึกได้รับเกียรติอยู่แล้วครับ
เออ แต่วันนี้คือ
การถ่ายทำโฆษณาเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
การถ่ายทำ
การถ่ายท
เออ
โอ้ยจริงๆถ่ายกันไม่นานครับด้วยความที่ setting มันเป็นถ่ายในสตูด้วยก็ง่ายๆก็เหมือนว่า แค่เซตไฟใหม่อะไรใหม่ไม่ได้ถ่ายทำอะไรกันที่มันยากมากขนาดนั้นครับ
ำฝาก
อ่ะโอฝากหน่อยลูกฝาก
โอเคฝากเลยครับ
ครับยังไงก็ฝาก MyBasin Zinc Plus ด้วยนะครับทั้งสองรสชาติเลยทั้งอร่อยและก็หอมมีประโยชน์ต่อสุขภาพแน่นอนครับ
เห็นว่าวันนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ไปโดนอะไรมาคะคุณ
<laughs> ก็ตอนนี้ช่วงนี้ผมก็ถ่ายหนังอยู่ครับชื่อ The Interest แล้วก็จริงๆในเรื่องมันก็มีคิวบูเยอะแหละอันนี้ก็แบบเจ็บตอนถ่ายคิวบูครับ
อืม อืมตอนที่เจ็บนี่คือมันเจ็บข้อเท้า
ข้อเท้าครับข้อเท้าขวาเป็นเหมือนขาพลิก ตอนเหมือนเราจะต้องออกท่าทางแล้วมันเราทรงตัวไม่อยู่เองอะครับ
อ่าอ่าอ่า
อ่า
อ่า
แล้วข้อเท้ามันก็เลยพลิกไป
กี่วันแล้วลูกกี่
ไป
เพิ่งจะ 2 วันที่แล้วครับ
วันละ
แต่ก็ยังทำงานได้อยู่ใช่ไหมคะปกติ
ก็กระเพกกระเพกมานิดหน่อยครับ
แล้วได้ไปหาคุณหมอไหมคะไบร์ท
เออ
ยังไม่ได้ไปครับแต่ว่าด้วยคือตรงที่กองเขาก็จะมีเป็นพี่ๆพยาบาลที่คอย save เวลาที่มีอุบัติเหตุอยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เข้ามาดูอาการแล้วก็ให้คำแนะนำมาแล้วครับ
อ่าอ่าอ่า ตอนนี้มันเป็นไงอะบวมหรือมันอักเสบหรือมันยังไง
โอ้ยวันแรกบวมเป็นมะนาวเลยแบบผมวางเท้าสองข้างเหมือนคนละคนกันเลยครับแต่ว่าก็
คือค่ะ
ตอนนี้เหรอ
ตอนนี้ดีขึ้นครับคือวันแรกลงน้ำหนักไม่ได้เลยแต่ตอนนี้ก็เริ่มที่จะแบบ
อ่าประคบ
กระเพกกระเพกมาได้แล้ว
อ่าฮะเออ
ต้องใช้เวลาต้องใช้เวลานานแค่ไหนคะพี่พยาบาลที่กองเขาบอกไหมอะว่าแบบเราถึงจะกลับมาแบบ
ครับ โหนี่ไม่แน่ไม่เขาไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นแต่เขาแค่บอกว่าแบบ24
อ่าอ่า
ชั่วโมงแรกประคบเย็นนะแล้วหลังจากนั้นก็แบบแช่น้ำอุ่นอะไรเงี้ยแล้วก็คงจะต้องตามอาการไปไม่ใช้มันเยอะอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า อ่า
แต่ไม่ได้อันตรายอะไรใช่ไหม
น่าจะเป็นแค่แบบข้อเท้าพลิกเอ็น
เขาพลิก
อ่า
อักเสบอะไรนิดๆหน่อยๆครับ
อ่าไม่ถึงขั้นต้องไปเอ็กซเรย์อะไรใช่ไหม
ไม่ครับโอเคอยู่ครับโอเคอยู่ครับ
เออ
เออ
อ่ะเอาค่ะ
แบบว่าแต่ช่วงนี้คุณก็คือเจอเรื่องเยอะแยะนะนี่ก็เป็นอุบัติเหตุทางร่างกาย
ครับ เป็นสีสันของชีวิตครับผม
เออ
เป็นยังไงบ้างช่วงที่ผ่านมาเออเพราะเจอแบบดราม่าเยอะคนเข้าใจผิดเราเยอะในเรื่องเกี่ยวกับผู้จัดการเรา
ครับ อ๋อ โอ้ โอเคครับก็ คือถ้าเกิดให้พูดจริงๆความสัมพันธ์ของผมกับผู้จัดการก็เป็นเพื่อนร่วมงานกันเนี่ยแหละครับก็เป็นศิลปินกับผู้จัดการเนาะแล้วก็ในเรื่องที่คนเข้าใจผิดกันผมยืนยันได้เลยว่าไม่เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนครับ100%
อืม เออเพราะว่าอย่างถ้าใครเห็นคือตอนที่เป็นผู้จัดการคนเก่า
ครับ
เราก็
ครับคือผมเป็นคนที่ไม่ว่าจะผู้จัดการหรือทีมงานไม่ว่าจะในธุรกิจส่วนตัวของผมเองหรือว่าทีมงานที่เราทำงานกันใน part บันเทิงเนี่ยครับผมไม่เคย เขาเรียกอะไรจะต้องมีระยะห่างว่าแบบเฮ้ยฉันเป็นศิลปินนะคุณเป็นคนทำงานผมมองว่าทุกคนเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็สนิทกันอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นทีมงานส่วนไหนก็ตาม
อ่าอ่า แต่ก็เห็นมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ
ครับครับ
เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้วย
ไม่ได้เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับจริงๆคือตอนนี้ผมกำลังที่จะเหมือนก้าวเข้าสู่ เป็นช่วงใหม่ของชีวิตแล้วกันครับตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเองครับ
อืม อืม
ซึ่งเป็นบริษัทที่ ทำเกี่ยวกับบันเทิงนี่แหละก็ทาง contact ที่ผมเปลี่ยนใน IG ก็จะเป็น contact จากทีมใหม่ของผมคือตอนนี้เราก็มีการเซตทีมขึ้นมาแล้วแล้วก็อย่างพี่แอมที่เห็นในIG ผมก็เป็นคนของทีมใหม่แล้วครับ
ก็คือจะ
จริงๆคือ อันนี้ก็คือไม่ต่อสัญญาช่องถูกไหมคะไบร์ท
ไม่
ครับก็หมดสัญญาผมหมดสัญญากับทาง GMMTV แล้วตอนนี้ก็ได้ออกมากำลังจะได้ออกมาทำเองครับ
ตอนนี้ก็คือหมดแล้วหรือยังคะหรือยังไม่หมด
อีก 2วันครับอีก2วันหมดแล้วครับก็จริงๆก็ต้องขอบคุณนะขอบคุณ GMMTV นะครับขอบคุณพี่ถามากๆที่ คือถ้าไม่มี GMMTV ไม่มีพี่ถาก็คงไม่มีไบร์ท วชิรวิชญ์ในวันนี้แน่นอนครับก็ต้องขอบคุณที่ให้โอกาสให้ประสบการณ์ผมในตลอดและเวลา5ปีที่ผ่านมาเลยครับแต่หลังจากนี้ผมก็ตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปแล้วก็ทำผลงานดีๆมาให้ทุกคนได้ติดตามกันครับ
มันตัดสินใจนานไหมอะคะไบร์ทกว่าจะ
ครับ นานครับนานครับผมว่า มันเป็น ก้าวใหญ่ของชีวิตเหมือนกันแต่ผมรู้สึกว่าในวัย
อืม
26 ปีผมเริ่มที่จะอยาก เหมือนขยับ step ไปนอกจากที่จะเป็นแค่ศิลปินผมอยากที่จะทำค่ายเป็นของตัวเอง
คือจริงๆคือมาเปิดบริษัทที่ทำค่ายอย่างเงี้ยเหรอทำเป็นแบบไหนอะคะ
ครับ ทำค่ายเป็นเหมือน artist management เนี่ยแหละครับแล้วเราก็ตั้งใจที่จะทำเป็นค่ายเพลงด้วย
อ่าอ่า อ๋อจะเป็นบอสอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
<laughs> เป็นท่านประธานอย่างเงี้ย
ซีโอท่านหนึ่ง
อยากเริ่มทำรู้สึกว่ายิ่งเราได้เริ่มทำในช่วงเวลาที่เรายังเด็กยังมีไฟยังแบบมีเวลาอะไรครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นก้าวที่ดีในการที่จะทำในช่วงวัยนี้
อ้าวแต่แปลว่าไปก็ต้องหา นักแสดงหา
ครับก็
น้องๆเข้ามา
ผมว่าในช่วงแรกมันคือช่วงการเซตระบบโดยการ
อืม
มีผมเป็น
อ่าอ่าอ่า
ศิลปินเดี่ยว
ศิลปินก่อนอะไรเงี้ยแต่ถ้าหลังจากนี้มันเริ่มที่จะลงตัวขึ้นอะไรขึ้นเราก็อยากที่จะเริ่มดูแลศิลปินคนอื่นๆด้วย
อืม
อ่
อืม
ครับ
เรียกว่าตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระถูกไหมคะถ้าหลังวันที่
า
ใช่ครับใช่ใช่เป็นอย่างนั้นครับ
21 ไม่ได้แบบว่าเอ้ยไปอยู่ยังไง
อ๋อไม่ครับจริงๆจริงๆก็จะมีเป็น artist management ของตัวเองแหละแล้วก็สามารถร่วมงานได้กับทุกๆคนทุกๆค่ายเลยครับ
อื
จริงๆทางค่ายเขามีเสนอข้อเสนออะไรแบบให้เราอยู่ต่อไหมครับตอนแรก
ครับ อ๋อก็มีจริงๆมีคุยกันตลอดครับแต่ว่าด้วย เหมือนผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องทิศทางของตัวเองแล้วแต่มันคือเรื่องที่เราอยากจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองด้วยมันก็เลยการออกมาทำตรงนี้มันเลยเป็นแบบเป็นก้าวใหม่มากกว่า
คือจริงๆเรียกว่ามองอนาคต
ใช่ครับจริงๆอันนี้คือเป็นโปรเจกต์ระยะยาวเลยคือเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่าอยากจะทำไปแบบ
มากขึ้น
นานๆเป็นสิ่งที่อยากเป็นธุรกิจอยู่กับตัวผมไปอะไรอย่างเงี้ย
ขอถามถึงเรื่องเซตแฟชั่นล่าสุดหน่อยค่ะ
เซนไหน
อ่า
CK เหรอ
CK อะค่ะ
เออ
อุ้ยไม่น่าถามเลยว่ามีเซตไหน
เข้าวิชา
ถ่ายหลายช่วงนี้ถ่าย
อ่า
อ่า
ลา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 
ที่เรียกว่าทำเอาสาวๆกรี๊ดมาก
โอ้ครับ
เอ้ยจริงเหรอ
<laughs>
ต้องโชว์รูปไหม
เดี๋ยวแบบไปให้พี่
เออ
insert เองหรือไบร์ทจะ insert ให้
พี่ insert ดีกว่าครับ
โอเคโอเค
ก็จริงๆถ่ายมาหลายเดือนแล้วเหมือนกันครับเป็นโปรเจกต์ลับที่แบบว่า รีบแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเก็บเป็นความลับสุดๆคืออันนี้ต้องบินไปถ่ายที่เกาหลีเลยใช้กองเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบทุกคนก็เก็บความลับกันมากๆเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่อยากให้ทุกคนแบบปล่อยแล้วทุกคนเซอร์ไพรส์จริงๆอะไรเงี้ย
เออแต่คือคนค่อนข้างคือฮาเพราะโดยปกติไบร์ทก็ไม่ได้
ครับ
ถอดขนาดนี้นะ
ผมว่ามันก็เหมาะสมกับชิ้นงานเนี่ยครับผมรู้สึกว่า CK ก็เป็นแบรนด์ที่ เขาขายกางเกงในอะเนาะมันก็ต้องโชว์มันก็ตามสินค้าอะไรเงี้ยครับใช่
เขินไหม
ครับ
เขินไหมเวลาแบบว่าพอโพสออกไปคนก็จะแบบ
ผมโอเคนะผมรู้สึกว่ามันอยู่ถูกที่ถูกทางครับผมรู้สึกว่ามันด้วยชิ้นงานด้วย
ดี
mood and tone อะไรเงี้ยมันก็ไม่แปลกที่จะเป็นการถ่ายในสไตล์นี้
ส่วนตัวชอบไหมเซตเนี้ยที่ถ่าย
ชอบครับชอบมากๆครับจริงๆมีรูปที่
มา
สวยๆอีกเต็มเลยที่แบบว่าเขาไม่ได้เลือกมาใช้เราก็แบบเออ
มี พี่ได้ยินมาว่ามีบางรูปที่ยิ่งกว่าที่ปล่อยออกมาอีกอะไรอย่างเงี้ยโชว์แบบให้เห็น สรีระมากกว่านี้อีก
ก็ประมาณผมว่าอยู่แถวๆนี้ครับอยู่แถวๆนี้ครับคือชีวิตนี้ผมคงจะยังไม่ได้ถอดกางเกงยีนถ่ายอะไรขนาดนั้นครับคิดว่าน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ
อ่า แต่โดยปกติ เราต้องฟิตหุ่นนะไหมเพราะโดยปกติคุณก็เป็นคนออกกำลังกาย
ช่วงนั้นก็ต้องฟิตเยอะขึ้นครับคือเราพอเรารู้ว่าเราจะต้องมีโปรเจกต์นี้เราก็แบบใช้เวลาประมาณแบบ2
อืม
อาทิตย์เหมือนกันในการคุมอาหารในการออกกำลังกายให้ shape มันดีขึ้นสำหรับการถ่ายแบบ
คือตอนนี้ยังคงสรีระเดิมตอนถ่าย
ด้วยครับด้วยครับผมว่าคือมันไม่ใช่แค่เรื่องของ CK แต่ว่าผมมีหนังที่ถ่ายด้วยที่ต้องการหุ่นประมาณนี้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเป็นแบบยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวไปเลย
อืม อืม
ครับ
แต่ว่าจะได้เห็นอีกไหมคะหลังจาก CK แล้ว
รอติดตามครับ
อืมนึกว่าจะโชว์ตรงนี้
ได้เหรอ
โอเคไหมคะโอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
อินเสิร์ตนิดนึงลูก
อะไรข้างหลัง